เพราะว่าเขาอยู่เกาะกลางน้ำเนาะพี่น้องนี่เขามากินน้ำกินปูกินปลาแหละนั่นๆปากจะแหลมๆนะคะนั่นนั่น เขากำลังสิตอดกินอีหยังสักอย่าง พี่น้องนั่นนั่น ดูดูดู ไปแล้วเอานั่นนั่นบินไปนู่นแล้วบ๊ายบายเนาะค่ะเนาะ มาฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ อู้นขาวๆอยู่พวกพี่น้องคน โอเคค่ะพี่น้องฝากช่องแม่โจ้ Channel ไว้นำในเด้อค่ะ นี่พามาชมน้องนกกระสา อยู่ริมน้ำเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมมาส่งกำลังแรงใจให้แม่โจ้ Channel ด้วยดีตลอดมาเด้อค่ะเด้อ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะ